น่าสงสารพี่พรกับพี่ธงนะคะ อีตาโปรดิวเซอร์นั่นน่ะไม่น่าใจร้ายเลย ไม่ซื้อก็ไม่ว่า ไม่เห็นต้องทำร้ายจิตใจกันเลย เพลงนี้เพราะมาก แต่หน้าตาคนร้องขายไม่ได้ หน้าอย่างกับแม่ค้าส้มตำใครจะไปซื้อฟัง ขนาดหนูไม่ใช่พี่พรอ่ะ ฟังแล้วยังเจ็บไปถึงหัวใจเลย
บางทีนะเราก็คงไปคาดหวังอะไรมากไม่ได้หรอกฝ้าย เจ้าของบริษัท เจ้าของค่ายเพลงเองเนี่ยเขาก็ต้องมองที่จุดขาย มองการตลาดมองโฆษณา ก็เหมือนฉันเนี่ย ฉันเป็นคนเขียนบทละครนะ ขายบทละคร ไอ้บางเรื่องที่เราคิดว่าเอ้ยสนุกแน่ๆ เขาไม่ซื้อ ก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยไม่มีจุดขายสร้างไปก็ไม่มีเรตติ้งขายไม่ได้หรอก
แต่น้าก็ยังหาเรื่องดีๆไปทำนี่
ใช่ ฉันเชื่อไงฉันเชื่อว่าเรื่องดีๆเนี่ยยังมีคนต้องการดู และไอ้เรื่องดีๆเนี่ยที่มีอยู่ทุกวันนี้มันก็น้อยเต็มทีเหลือเกินหรือแทบจะไม่มีคนดูจนน่าใจหายเลย
วงการบันเทิงเนี่ย ตอนแรกหนูคิดว่ามันจะเข้าได้ง่ายๆ ทำอะไรก็ได้
อืม
แป๊บเดียวก็ดัง
อืม
แต่ที่จริงแล้วอ่ะ มีอะไรที่หนูยังไม่เข้าใจอีกเยอะเลย
ใช่ ไอ้โลกแห่งการสื่อสารเนี่ยนะมันอันตรายมากเลยนะ ถ้าเกิดใครไม่ระมัดระวังตัวเนี่ยนะ อาจจะถูกมันหลอกได้ง่ายๆนะ ออน เราน่าจะมีลูกอีกสักคนหนึ่งนะ จะได้เป็นเพื่อนเล่นยายส้ม
รอให้เรามีเงินมากกว่านี้ก่อนสิคะ
ผมจะหาเงินเองนะออน คุณกับลูกอ่ะจะได้ไม่ต้องลำบาก ผมจะหาเงินทุกวิถีทาง ไอ้วงการบันเทิงเนี่ย มันหาเงินได้ไม่ยากอีกแล้ว ออนเชื่อผมนะ
ทำไมพ่อกลับบ้านดึกจังคะ ส้มรอพ่อตั้งนาน อยากฟังนิทานก่อนนอน
ค่ะ คุณพ่อก็ต้องทำงานสิลูก ถ้าพ่อไม่ทำงานแล้วพ่อจะเอาเงินที่ไหนมาล่ะลูก
เอาไว้ส้มโตเดี๋ยวส้มจะช่วยพ่อทำงานค่ะ พ่อจะได้ไม่เหนื่อย
จ้ะลูก
พรุ่งนี้พ่อกลับมาไวๆนะ ส้มอยากฟังนิทาน ส้มอยากรู้ว่า เด็กเลี้ยงแกะจะทำยังไงต่อ
จ้ะลูก นั่นเถอะนะ
เอาปะเอาปะเอาเลยปะ เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ไปทางอื่นเลยไป
โหอะไรวะลมเสียว่ะ
เฮ้ยอะไรวะไปทางนู้นไปมาอะไรเนี่ย
เฮ้ยไปดิไฟ เฮ้ยไปด้วยกันดิเฮ้ยเร็ว
เออ
ไปไป แกไปกันเถอะ วันนี้มีแข่งนะเว้ยไม่ได้มีเสียด้วยเฮ้ยขึ้นดิเร็วเฮ้ยฝ้ายไปแลนซี่หน่อยดิวะโอ้แกไม่ไปกล้องก็ไม่มีคู่ดิวะ เช้าเลยเหรอเฮ้ยตามสบาย
ไปเถอะฝ้ายผู้หญิงพวกนั้นน่ะเขามีคู่กันหมดแล้ว
ไม่อยากไปไหนทั้งนั้นน่ะ
ฝ้าย กล้องรู้นะ ว่าฝ้ายยังมีกล้องอยู่ในใจอ่ะ
ฉันบอกว่าไม่ไปก็ไม่ไปไง เออตามใจเดี๋ยวจะหาว่าไม่ชวนแล้วกันไปเถอะพวกเรา เฮ้ยไปเถอะกล้องผู้หญิงชอบแกตั้งเยอะตั้งแยะไปหาข้างหน้าดีกว่า
เฮ้ยป่ะ
ไปเถอะ
เราป่ะซี่หน่อยดิ เฮ้ยมาไป ไปด้วยกันเถอะฝ้าย ฝ้าย ก้องคิดถึงฝ้ายนะ
ถ้าแค่เหงา อย่าหาคนนอนด้วยละสิ อย่าเลย ไปหาข้างหน้าเถอะ
ฝ้าย เดี๋ยวก่อน
อย่ามายุ่ง ให้มันจบไปได้แล้ว
ทำไมอะฝ้าย ไอ้หมอนั่นมีดีเหลือกล้องเหรอ หรือมันมีเงินมากกว่า
เขาไม่ได้ดีกว่า และที่เขามีเงินมากกว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าดีกว่า แต่ฝ้ายไม่อยากจะใช้ชีวิตอย่างคนไร้ค่าอีกแล้ว ที่ผ่านมา ฝ้ายรู้แล้วว่ามันเป็นแค่ขยะ คนจนมันก็เป็นแค่ขยะ แล้วทำไมเราต้องทำตัวเราให้มันเป็นขยะไปอีก
Cut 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 หยุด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  อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน โอ้ย ไม่ต้องไปใช้มุมกล้องช่วยเลยให้มันจูบจริงไปเลยจะได้ขายข่าวได้
พี่ครับผมว่าไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้มั้งครับ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เสียหายอะไรคนรักกันน่ะมันก็จูบเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละไปทำตามที่พี่สั่งเร็วไปบอกเลย
ครับครับ
ไปบอกให้เข้าใจ
ต้องขอโทษนะครับขออนุญาตให้เล่นใหม่สักครั้งนะครับเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับครับ
เร็วๆ
เชิญนะครับ
เดี๋ยว
ครับพี่
พอพระเอกจูบนางเอกเสร็จนะก็ให้ลากเข้าไปในรถข่มขืนเลย คนดูชอบมันสะใจดี ตอนจบเนี่ยจะเอาได้ถึง20 ล้านเลยเว้ยไปเริ่มใหม่เร็วเร็วเริ่มใหม่
ครับเอาครับครับครับเริ่มใหม่ครับ
เร็ว แดดจะหมดแล้ว เอากล้องพร้อมเอา เสร็จจริงแล้วเสร็จ เร็วเร็วเลย เร็วเร็ว
4
เอากินหน่อยสิลูกแม่เก็บไว้ให้
อ๋อครับแม่ ขอบคุณครับ อืมแม่ นี่ฝีมือแม่ไม่ตกเลยนะครับ
แม่ค้าเก่านี่ยะ
อืม
ถึงแม้จะล้างมือไปนานก็เถอะ
อืม
นี่แกรู้ไหม
ครับ
พอคนแถวเนี้ยนะเขารู้แม่ทำขนมขายนะ
ทำไมแม่ อืม
โอ้ยมาสั่งกันใหญ่เลย
นี่แม่ครับ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าอีกหน่อยนะผมตกงานนะครับ ผมเนี่ย จะมาสมัครเป็นลูกมือแม่นะ
แม่ว่าแกกลับไปเขียนละครนะดีแล้ว
คงอีกไม่นานหรอกแม่ ตอนนี้ ผมมีเรื่องดีๆที่จะเขียนแล้ว
ไม่ได้ผมไม่ให้คุณไปนะพรพรพรผมไม่ให้คุณไปพรพรเอามาให้ผมพร
ไม่
พร
แล้วเรื่องดีๆของน้า จะจบยังไง
ก็หาคนดีๆจริงๆไม่ได้
นั่งมองแสงไฟส่องอำไพอยู่ในเมืองฟ้า ชีวิตของคนชาวนาที่หลงพัดมาอยู่ในเมืองกรุง ด้วยใจที่คิดว่าชีวิตนี้คงเรืองรุ่ง ทิ้งถิ่นท้องนาป่าลุงหมายมุ่งสู่ความเจริญ ทำงานแสนหนักที่พักก็คือสลัม ถิ่นคนชั้น ต่ำถ้อยคำที่ต้องเผชิญ กินมืออดมือเหมือนถือ